เป็น skin
ตูมอ่ะ
มันเป็นตัว
โอ้ยเหี้ยแล้ว map หิมะตัวกูแม่งตัวกูแม่ง
โอ้ย
กลมกลืน
ก็ตายเลยโอ้
โอ้ยใครยิงกูเนี่ย
ผมเป็นหุ่นยนต์
มันมีคนยิงอยู่คนเดียว
กูจะอยู่ตรงนี้กูจะไม่ไปไหน ถ้ายิง
ไปเร็วอเล็กอย่าตายอเล็ก
ขอโอกาสขอโอกาสกูอยู่ตรงเนี้ยกูไม่ไปไหนหรอก
โอเคโอเค
มันหนีแล้วมันหนีแล้วแดน
ไอ้เหี้ยไอ้ไหนมึงบอกให้โอกาสกูไอ้เหี้ยนี่หลอกกูไอ้เหี้ยโดนหลอกลวงไอ้น้ำ
ออกมาข้างหลังอะออกมา
ทำไมตะวันยืนนิ่งเลยวะตะวันไม่เล่นแล้ว
เปล่า
ไอ้เหี้ยจระเข้เคมันตรงนี้คืออะไรวะไอ้เคมันตรงนี้คืออะไรวะ
กูเองแหละ
อย่าทำอเล็กอย่าทำอเล็ก
เล็กเหรอ
ไอ้เหี้ย
เก็บทหารเลย
เคมันเนี่ย
ไอ้ตะวัน
ตะวันมันอยู่กับกูตะวันมันไม่ได้เล่นมั้ง
เล่นเล่น
จริงๆไม่แต่ตัวแรกอะตะวัน
เล่นเล่นตะวันเล่นอยู่
เราจะตายกันหมดนะ
alligator มันรอดได้ไงอ่ะ
ตายกันหมด
ไอ้เหี้ยแล้วข้างบนนั่นคือเหี้ยอะไรวะ
เมฆมาดูนี่ดิมาดูกล้องส่องทางไกลดีกว่าไม่เห็นชัดกว่า
เด้อ
ไม่น่าบอกเลย
เออจุ๊
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊
จุ๊จุ๊จุ๊
จุ๊จุ๊
จุกกระต่ายตัวนั้น
ปั๊บอย่างตายปั๊บรอด
เอ้ย
เฮ้ยยิงไม่แม่น
ไอ้เหี้ยสลามเดมอนหลอดอ๋อนี่มึงเองเหรอไอ้ปอนนี่กูดูมึงอยู่ตอนแรกนี่มึงเลยเนี่ย
ไอ้ไม่เหลือยากเลย
รอดได้ไง
ไอ้เหี้ยมึงโดนเข็มมัน
รอดได้ไง
ไอ้เหี้ยภาพออกกล้องอย่างเหี้ยกูพูดเลยสัส
ไอ้เหี้ยมึงโดนเคมันกัดขาไปแล้วนะกัดคอไปแล้วนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูจะบอกว่าภาพออกกล้องเมื่อกี้เหี้ยมาก
ไอ้เหี้ยมึงโดนไอ้เหี้ยมึงโดนเคมันกัดคอไปแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่ง
กระต่ายเขายังเห็นกระต่ายก่อนอ่ะ
เหมือนแบบเหมือนจะอ้า
เป็นอะไรเงี้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้แฮร์เลยขึ้นไปด้วยโอ้ยกูไม่ใช่เหรอไอ้มึงสามพี่น้องช่วยกูไม่ใช่เหรอ
โอ้ยทำไมมันยิงโดนกู
นี่นี่นี่ปีนี่นี่
ได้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 
เออ
เออโอ้โหแม่งมาดัดกัดก็
ผมอยากได้สองตัวครับ
มันเก็บกูไปกินเถอะปอนเชื่อกู
เหี้ยพี่ป๊อปอย่างแย่อะพี่
เฮ้ยกวาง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 
กวางเหี้ยอะไรสัตว์กวางก็เหี้ยแล้ว
หัวโผล่นะหัวโผล่นะกวางกับหัวโผล่นะ
ไอ้ไม่ให้โอกาสเลย เย้ยแบบนี้ไม่มีมุมมองพระเจ้าให้เล่นน่ะไม่สนุกเลย
ไม่มีในตัวกูไม่มีอะไรเลยในตัวกูไม่มีอะไรเลย
ไอ้เดี๋ยวก่อนภาพที่กูเห็นนั้นเนี่ยมันเหี้ยมากเลยเหี้ยอะไรคือการที่ผู้ล่ากับผู้ถูกล่ามันอยู่รวมกันวะ
อะไรกัน
ฟิวชั่นกัน พวกมึงฟิวชั่นกันแล้วช้างเดี๋ยวแล้วช้างนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยแล้วงู
อ้างขา
ไอ้เหี้ยโดนมึงโดนฉกตายแล้วเว้ยไอ้เหี้ยมึงโดนฉกตายแล้วเว้ยปอน
จบตายแล้วกู
ปอนไม่โดนฉกแล้วเว้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยช่วยกูว่า เรียบร้อยแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเป็นวิ่งจักรพรรดิตูไอ้เหี้ยมาแล้ว
เย้ย จักรพรรดิจักรพรรดิจักรพรรดิ
ไอ้กูอยากรู้ใครเล่นเป็นงู